สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวี ในช่อง Channel YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของหมายอาญาอยู่นะคะ ในส่วนของหมายอาญาของวันนี้ที่เราจะพูดกันก็คือ หมายจำคุกค่ะ หมายจำคุกนะคะ เป็นหมายที่ออกโดยศาลนะคะ หมายความว่าอะไรออกโดยศาลถ้าคดีที่มีการดำเนินกระบวนพิจารณานะคะ เน้นว่าเป็นคดีอาญานะคะศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกนะคะจำเลยนะคะนะเช่นนี้นะคะศาลก็จะมีหมายจำคุกนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจจับกุมตัวของจำเลยนะคะไปขังไว้ที่เรือนจำนั่นเองนะคะหรืออาจเป็นกรณีที่ ศาลนะคะมีคำสั่งนะคะให้มีการจ่ายค่าปรับแต่ปรากฏว่าจำเลยนะคะไม่สามารถจ่ายค่าปรับได้นะคะ จึงจำเป็นจะต้องนำไปขังไว้ที่เรือนจำแทนค่าปรับนะคะปัจจุบันนะคะอัตราค่าปรับนะคะใช้กับอัตราโทษจำคุกคือ500 บาทเท่ากับจำคุก1วันนะคะจะถูกจำคุกแทนค่าปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบอัตราค่าปรับที่ศาลสั่งนั่นเองแสดงว่าหมายจำคุกเนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาในคดีนั้นๆแล้วนะคะในทางอาญา ว่าผู้นั้นที่ตกเป็นจำเลยนะคะกระทำความผิดจริงตามฟ้องและคดีนั้นมีอัตราโทษจำคุกนั่นเองนะคะส่วนถ้าลงโทษแค่ค่าปรับแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็ต้องติดคุกแทนค่าปรับนะจ๊ะนั่นคือหมายจำคุกนะคะนะโอเคสำหรับเรื่องหมายในส่วนของหมายจำคุกนะคะนะก็น่าจะกระจ่างแล้วนะใครที่มีปัญหาข้อกฎหมายนะคะหรือสงสัยเรื่องไหนก็ตามยกหูโทรศัพท์โทรหาทนายพราวรวีคนนี้นะคะ 0924505998 0924505998 เบอร์ตามนี้เลยนะคะ หรือกดติดตามในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีในช่อง Channel YouTube นะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะในช่อง Channel YouTube นี้นะคะทนายพราวรวีนะคะสำหรับทางโทรศัพท์ให้คำปรึกษา15นาทีแรกเป็นการกุศลหลังจากนั้นคิดเงินนะคะ หรือจะมาปรึกษาที่สำนักงานก็ได้นะหรือไม่สะดวกค่ะช่วงนี้นะคะโควิดมาแรง อยากปรึกษาผ่าน โปรแกรม Zoom หรือ Line ก็ได้นะคะนะสามารถนัดเวลาปรึกษาได้นะจ๊ะ โอเคขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะคะและหวังว่านะคะจะได้มาพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะเรายังเหลืออีกหลายหมายเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ